อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้ 1 สิงหาคม 2566 นะคะ คืนนี้ที่ระเบียงว้าสปันนะคะ อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน เมื่อคืนนี้นอนหลับสบาย ที่พักสุดหรูนะคะ ได้ใช้ชีวิต slow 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 life นะคะ ที่สปัน เมืองอากาศบริสุทธิ์ โอโซนสูง สปันเขาขึ้นชื่อนะคะ วิวด้านหลังนะคะ เบื้องล่างน่าจะเห็นทะเลหมอก ทอดยาวไปตามขุนเขาที่สลับซับซ้อน มีวิวทุ่งนานะคะ ที่สปันที่บ่อเกลือนี่จะเป็นที่ลุ่ม ทุ่งนาเขียวขจี ทำไร่ทำนา เป็นอาชีพหลักของที่นี่ อากาศดีนะคะ แต่ข้อเสียคือหน้าฝนนี่น้ำจะท่วม แม่น้ำว้าเนี่ยจะไหลหลากมาเป็นน้ำป่าไหลหลากเลยล่ะ นั่นจะท่วมนะ ถ้าฝนชุกๆเนี่ย บริเวณนี้จะน้ำท่วมหมดนะ ปีที่แล้วบอกว่าน้ำท่วมจนไม่เห็นต้นข้าว แต่เขาก็อยู่กันอย่างชุมชนเข้มแข็ง รีสอร์ทเต็มไปหมดเลยนะ เพราะอากาศดี อากาศดีที่สปันค่ะ มารับโอโซนกันนะคะ